สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพ้อกันอีกแล้วเนาะครับเนาะ วันนี้ผมสิพา สิพามาเบิ่งบักแตงไทยครับ ปลูกไว้โดนเติบแล้วล่ะครับ ก็มีดอกมี เริ่มมีดอกมีลูกแล้วครับ ติดลูกแล้วครับ นี่ครับ กำลังใหญ่ครับ <laughs> นี่ครับบักแตงไทยผมครับ นี่ครับลูกจอๆกำลังก็สิมีมาใหม่เลยครับ นี่อีกลูกหนึ่งครับ นี่ลูกหนึ่งครับ นี่ครับ เพราะว่า มันบ่ทันใหญ่เนาะครับเนาะ มันก็แนมบ่ค่อยออกปานใด แต่ตามที่ตามที่ผมนับนับเบิ่งแล้วก็ประมาณ ประมาณ สิบกว่าหน่วยครับ แต่ไอ้ตัวนี้มันใหญ่สุดครับ หมายว่าติดก้อนหมู่ หน่วยนี้ติดก้อนหมู่ ครับ เดี๋ยวอีกบ่โดนได้กินแน่นอนครับ <laughs> อันนี้ก็ อันนี้เป็น เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ ตามที่เห็นแหละครับกำลังงามครับ ปลูกในกระถางนะครับเนาะ นี่ครับ ปลูกในกระถางครับ สามกระถางครับ ปลูกแบบอินทรีย์เด้อครับเนาะ บ่ได้สารเคมีเด้ ปลูกแบบอินทรีย์ครับ ครั้งแรกครับที่ปลูกในกระถางครับบักแตงไทย ผมกับก่อนหน้านี้บ่เคยปลูกจักเทื่อเนาะ มันเป็นได ผมก็บ่ฮู้กันว่ามันสิติดลูกจั่งใดเนาะ ก็ลองปลูกปลูกเบิ่งครับ ตามที่เห็นล่ะครับ ก็ได้ผลแล้วครับ มีติดลูกติดหยังแล้วเรียบร้อยแล้วครับ เนี่ยครับลูกหนึ่งครับกำลังใหญ่คือกัน กำลังติดครับ <laughs> พี่น้องก็จะเริ่มติดตาม เอ้ย กดติดตาม กด ไลค์ กดแชร์ผมในเด้อครับเด้อ เป็นกำลังใจให้ก้าวตามพ่อนำครับ จะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปครั้งต่อไปเนาะครับเนาะ นี่ก็อีกลูกหนึ่งครับ กำลังใหญ่คือกัน <laughs> กำลังใหญ่คือกันครับลูกนี้กำลังติด ผมว่าได้กินแน่นอนครับ แต่ว่าแน่เบิ่งสถานการณ์น่ะเนาะ ได้กินแน่นอนครับ เพราะว่า ต้นมันก็งามอยู่ครับ นี่ครับอีกลูกหนึ่งครับ กำลังใหญ่คือกัน <laughs> แต่มาเบิ่งลูกนี้ครับ เห็นบ่ครับไกลๆครับ เห็นบ่ครับไกลๆเป็นกลมๆอย่างนี้ลูกนี้แปลกกว่าหมู่ครับกลม <laughs> เออ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ครับ อย่าลืมกดติดตามให้ผมในเด้อครับ เออ เป็นกำลังใจให้ก้าวตามพ่อนำครับ โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ สวัสดีครับ